โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว deck Talingchan นะครับ deck meta นะครับคือ All Star cost 4นะครับผม หลายๆคนอาจจะเรียกว่าเป็น deck ยักษ์ติดคอสี่ก็ได้นะครับ เราจะมาดูดีกว่าว่า deck นี้ใส่อะไรนะบ้างนะครับ ตัวแรกครับ Only One นะครับผมเป็นทศกัณฐ์ที่จุดๆเนี่ยพระอิศวรนะครับผมก็ตัวนี้ใส่มาเพื่อขโมยนะครับผมตัวฝั่งตรงข้ามนะครับผม ก็ถือว่าเป็นตัวที่เก่งมากๆเลยนะครับ ลงมาเก่ง control ฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับผมแต่ว่าตัวนี้จะโดนนะครับห้ามใส่คู่กับไม่นะคุณโดมนะครับผมก็คือคุณโดมจะเก็บ3 gem มันก็จะมาวนตัวนี้นะครับผม มันก็จะสร้าง synergy ในการวนของในการขโมยได้มากกว่า 2 ครั้งในเกมนะครับผม ถ้าฮิวได้นี่ก็จะขี้โกงมากเลยนะครับผมต่อไปครับเป็นพญายักษ์ทศกัณฐ์นะครับผมใส่ไป3ใบนะครับผม เทคก็คือ เทละครั้งนะครับทิ้งมือ1ใบแล้วก็เรียกยักษ์นะครับผมจาก deck นะครับผมลงมาบนสนามครับใน Avatar Zone นั่นเองนะครับผม ก็ไล่4 body 5ถือว่าเก่งมากนะครับผมแล้วก็ใบต่อไปก็จะเป็น นะครับกลุ่มประกันทดน้ำนะครับก็คือใส่มาให้ทศกัณฐ์ล่างนั่นเองนะครับความสามารถนะครับตราบใดที่อยู่บน Avatar Zone นะครับ อวตารฝั่งตรงข้ามจะ-1 -1ทุกใบนะครับผม การที่-1 -1ฝั่งตรงข้ามนี่ถือว่าเป็นการพลิกเกมที่ หนักหน่วงพอสมควรนะครับผมจากประสบการณ์ในการเล่น Magic the Gathering มานะครับการ-1 -1นี่มันลำบากมากนะครับบางตัวจากที่จะตีแรงอยู่แล้วนะครับผมแต่พลังขาดไปแค่หนึ่งนี่ก็จะ เสียเวลาในการกลับมาเคลียร์บอร์ด ได้ เสียเวลาอยู่พอสมควรนะครับผมต่อไปเป็นนนทกนิ้วเพชรนะครับใส่1ใบนะครับผมก็เอาทศกัณฐ์มาลากนะครับผมเอาไว้ เคลียร์นะครับเผ่าเทพนะครับผมที่ตัวใหญ่ๆนะครับพวกพันนารายอะไรอย่างนี้นะครับพระอิศวร แล้วก็เอามาคู่กับแอสการ์ดนะครับผม ก็คือใส่ไว้1ใบนะครับจากที่โดนแบนดิตนะครับ ต่อไปก็เป็นยักษ์หินแผ่นดินใหญ่นะครับอันนี้ผมติดไว้1ใบเพราะว่า เอามากันกุปกันด้วยมากันทศกัณฐ์ด้วยนะครับผม ความสามารถเป็นนี้ก็คือเทคบนก็จะเป็นโลกมนุษย์นะครับเทคล่างก็คือถ้ายักษ์เราตกเป็นเป้าหมายของ magic เนี่ยเราสามารถ จับมันนอนนะครับผมแล้วก็เอาผล magic มาเข้าใบนี้แทนได้นะครับผมก็คือโลกมนุษย์ magic นั่นแหละนะครับในก็ นะครับ Zero Run นะครับผม1ตัวนะครับ03มาตรการยักษ์นะครับติดไว้เอามาจังหวะหรือว่าถ้าจะปิดเขาได้แล้วแต่ขาด1ตัวอย่างเงี้ยแล้วเรามีเลือก search ก็จะเอาใบนี้มา search มาพีดิตได้นะครับผม ก็ใส่ไว้1ใบแล้วก็นางมณโฑนะครับใส่ไว้1ใบนะครับความสามารถนะครับจุติชุบ เผ่ายักษ์คอสพลังไม่เกิน3นะครับมาบนสนามได้นะครับผม เป็นตัว reuse นะครับผม โอเคใบต่อไปครับเป็น เจคนักฆ่ามือเก่านะครับผมใส่ไว้2ใบครับผมความสามารถเจคมีลุกขึ้นนะครับผมก็คือตัวคอส4 1ต่อ1ได้เลยนะครับถ้าทิ้ง4 gem แล้วก็ลงตัวนี้มานะครับผมจะมีความสามารถลุกฮึดแล้วก็ความสามารถของการใบนี้ก็จะพลังโจมตีเท่ากันนะครับมันจะไม่ตายนะครับผมลุกฮึดแล้วก็ อัตโนมัตินะครับผมก็คือถ้าใบนี้โจมตีแล้วก็มีของขวัญที่เมียให้มานะครับก็คือหมาตัวนี้นั่นเอง จะทำให้ ฝั่งตรงข้ามที่ถูกโจมตีนะครับ ต้องสุ่ม discard บนมือหนึ่งใบนะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวที่ เรียกได้ว่าเก่งพอสมควรเลยนะครับผมและโกงด้วยนะครับ banlist อาจจะโดนสักเหลือหนึ่งใบนะครับ banlist หน้าก็ต้องรอลุ้นกันนะครับผม นะครับ แล้วก็อัตโนมัตินะครับผมของเจคเนี่ยถือว่าเป็นการใช้ได้ถือว่าประสิทธิภาพดีนะครับ ถ้ามีของขวัญที่เมียทิ้งไว้ให้นะครับผม ก็คือหมาตัวเนี้ยมันจะโดดมาฟรีได้ถ้าเกิดมีเจคเนี่ยครับผมแล้วก็เราก็ทิ้งมันลงหลุมก็ได้นะครับหลังจากหลายคอนะครับดังทศกัณฐ์นี่ก็ทิ้งได้นะครับผมเล่นวนได้นะครับ แล้วก็เทคตัวเจคนี่จะมี Legend Rule นะครับผมยืนอยู่บนสนามได้แค่ใบเดียวนะครับ โอเค ต่อไปเป็นจ่ามะนาวครับแขนเหล็ก ใบนี้ก็เป็นสามัญอีกหนึ่งใบที่แพงมากในบล็อกโลกาไมเกดอนนะครับผมความสามารถนะครับโลกมนุษย์สามัคคีนะครับ ก็คือใส่ไว้เพื่อเอาเทคบนอย่างเดียวเลยนะครับ ส่วนเทคล่างก็อาจจะไม่ต้องสนใจมากก็ได้ ก็แค่ เอาไว้เล่นกับสายรถถังนะครับผม ถ้าจ่ามะนาวเขาสั่งถูกทำลายก็โดดมาได้นะครับผม หลักๆแล้วคือเราเอาโลกมนุษย์สามัคคีครับใบนี้ก็เป็นหนึ่งใบที่เก่งเหมือนกัน ก็รอดู banlist หน้าว่าจะโดนหรือเปล่านะครับ แต่ผมก็อาจจะคิดว่าน่าจะโดนเหลือหนึ่งอยู่ดี เพราะว่า body มัน5เลยครับผมไล่แค่4ก็คือทิ้ง gem 4หนึ่งใบ1ต่อ1อ่ะก็ลงมาได้เร็วมากและง่ายมากด้วย แล้วก็อีกอย่างมันสามัคคีตั้ง5ครับ เอามาหักใส่เจ๊กนี่ยังไงก็ตีตัวแบบตัวใหญ่ ๆ ตายได้สบายสบายสบายมากเลยนะครับ ต่อไปก็เป็น พี่อู๊ดเลย2ใบประธานผู้รู้ความจริงครับ อันนี้ผมใส่ไปเพราะว่ามันเอาไปรีมูเบิลฝั่งตรงข้ามได้นะครับผม ถึงแม้ว่าอาจจะใช้ดวงบ้างแต่ว่าอย่างน้อยเราก็ มันก็ได้สอดแนมบนกองได้นะครับผมสามารถจุตินะครับสอดแนม2ใบ แล้วก็เลือกการ์ดที่สอดแนมนะครับผมเอาไว้เรียงบนสุดหรือล่างสุด deck เรานะครับ แล้วก็มันจะได้ทำลายฝั่งตรงข้ามตามคอร์สของเราที่เปิดเจอนะครับทำการถ้าเราเปิดเจอคอร์สสูงๆเนี่ยเราก็มีโอกาสเคลียร์บอร์ดฝั่งตรงข้ามได้สบายๆเลย ยิ่งด้วยความที่ว่า deck นี้มัน cost 4อยู่แล้วครับ4 5 6 4 5 6ก็เคลียร์ deck เขาได้สบายอยู่แล้วนะครับผม ต่อไปเป็น แก๊งปากซอยนะครับ ผู้เจริญนาย3ใบเป็นตัว gem นะครับถามว่าใส่ทำไมในยุคนี้นะครับผม ทุกคนที่เล่นคอร์ส4เนี่ยก็แทบจะใส่เลยเอามาคู่กับฮอนนั่นเองนะครับผมเพราะว่าฮอนเนี่ย search นายได้นะครับความสามารถนายก็ไม่ค่อยมีอะไรครับใส่มาทิ้ง gem ก็คือจะอยู่บนสนามนะครับผม symbol ต้นไม้นะครับ กับมนุษย์ก็จะได้สามัคคี ก็คือเราใส่ฮอนมาฮอนมันมีความสามารถสามัคคีอยู่แล้ว เมื่อลงจุติก็คือจะ search นายขึ้นมือครับแล้วก็มา search ผู้เจริญนายก็คือเราจะได้ gem 4เพิ่ม search ขึ้นมาเพื่อ ทำ ลงตัวต่อไปต่อไปต่อไปได้นะครับผมตัว search gem ที่ดีมากในแต่สถานการณ์เลยนะครับ ถือว่าเป็นตัวที่ใช้ได้นะครับ ในยุคนี้ ทุกคนต้องหามาใส่อยู่แล้ว <laughs> ก็ต่อไปก็เป็นคนรวยนะครับผม อันดับแรกเลยคือใส่มาทำไมนะครับผมคนรวย4ใบอันดับแรกเลยคือมัน4 gem นะครับผมอันดับที่2คือมัน cost 5นะครับผมอูดเปิดเจอยังไงก็เคลียร์ได้นะครับ แต่สาเหตุหลักๆก็คือคนเอามาใส่4 gem เนี่ยแต่ว่าผลพลอยได้ก็คือมันมีเทคข้างล่างอยู่นะครับผมเป็นคนรวยเขาบอกว่า turn ละครั้งใน turn ใครก็ได้นะครับเพื่อฝั่งตรงข้ามสั่งใช้งานความสามารถการ์ดอะไรก็ได้เอาการ์ด1ใบบนมือของเราเอาไปให้เขาเลยแล้วก็ยกเลิกความสามารถของการ์ดใบนั้นทันทีนะครับถือว่าเป็นการ negate ที่โหดร้ายมากเลยนะครับผมก็คือเหมือนเอาสินบนปีศาจไปให้เขาเลยนะครับเหมือนของการ์ดยูกินะครับผมแล้วก็ turn นี้เราจะใช้ React Magic ไม่ได้นะครับผม ก็ใน turn นี้ถ้าเราใช้ React ไปแล้วแล้วเรายืนคนรวยอยู่เนี่ยใน Avatar Zone เนี่ยเราก็ เวลาจะปิดหรือว่าเราจะทำ combo อะไรที่กลัวเขาขัดเนี่ยก็ เอาการ์ดบนมือเราไป negate ส่งให้เขาไปเลยนะครับถือว่าเป็นการที่น่าเกลียดอยู่พอสมควรนะครับแต่ว่าโอกาสใช้มันก็ใช้ยากอยู่พอสมควรแต่ว่าใส่ติดไว้เป็นทิ้ง gem ได้ก็ถือว่าคุ้มครับเลือกก็ search ได้ด้วยนะครับผมเพราะมัน cost 5นะครับ ต่อไปก็เป็นตัวทิ้ง gem นะครับเท้าก็ใส่มาเป็น gem 4แล้วก็เอามาให้อูดเปิดเจอนะครับ cost 9แล้วก็เอาไว้สู้ฝั่งตรงข้ามด้วยเผื่อฝั่งตรงข้ามแบบมีกดเราแล้วเราเผื่อฟุกได้นะครับ ไปเป็นพี่นวงนะครับ พี่นวงความสามารถก็คือ turn ละครั้งสั่งใช้ครับทิ้งมือเรา2ใบแล้วก็เลือกอวตารฝั่งตรงข้ามนะครับก็ตัวพี่นวงเองเอาไปไว้ในโซน magic นะครับผมดูดเข้ารายการนั่นเองแล้วก็ turn ต่อไปนะครับผม main phase ต่อไปก็สามารถดึงพี่นวงจาก magic zone ลงอวตารโซนได้ครับเอามาเคลียร์ตัวใหญ่ๆที่เราสู้ไม่ได้นะครับผมก็อย่างสวเอยพันนารายพวกเทพอะไรเอยตัวอะไรใหญ่ๆก็เอาพี่นวงมาดูดเข้ารายการไปเลยนะครับเป็นการ removal เคลียร์ตัวที่แบบเอาไว้กันพวกการทำลายเอยจาก magic เอยอะไรเงี้ยที่แบบน่ารำคาญก็คือเอาพี่หน่วงมาเคลียร์ได้นะครับผมอีกอย่างเป็น gem 4อีกแล้วนะครับผม ทีต่อไปนะครับการขวัญใจที่ กด banlist ใหม่เลยนะครับผมใส่คู่กับเลือดได้แล้วคู่แกงนั่นเองนะครับผมก็ทำจุตินะครับทำลายอวตารทั้งหมดบนสนามนะครับผมตัวที่เป็นจำนวนเฉพาะนะครับผม ก็จำนวนเฉพาะก็จะมีบอกอยู่บนกระดานนี้เลยนะครับผมเอามาเคลียร์บอร์ดนะครับคู่แกงใส่ไว้1ใบ นะครับโอเคต่อไปเป็น magic card นะครับผม ใส่เลือดสำหรับพวกจน2ใบนะครับผมเอามา search นะครับหลัง banlist โดนก็ใส่2ใบแล้วก็ใส่2ใบนะครับผม ความสามารถก็คือเลือกปฏิบัตินะครับผมก็ สามารถเอา อวตารนะครับผม cost ไม่เกิน5จาก deck หรือว่าจากนรกขึ้นมือได้นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิด life เราหงายนะครับมากกว่าฝั่งตรงข้ามนะครับผม แล้วก็หงายมากกว่า3ใบก็สามารถทำได้2อย่างได้เลยนะครับผม ในการ search สามัญในยุคนี้ครับแล้วก็ความเจริญนะครับผมเหมือนหายจอมโลกนะครับผมจั่วการ์ด2ใบจาก deck นะครับใส่2ใบเพราะโดน banlist นะครับผม ก็ medic ครับผม ใน banlist เหมือนกันนะครับผม ความสู่ความ life นะครับ1ใบครับการฮิวก็ดิกกี้1ใบนะครับผม ถ้าอวตารเราถูกทำลายนะครับผมแล้วก็ถ้าฝั่งตรงข้ามมี unit ไม่ใช่ unit นะครับติดเกมการ์ดอื่นมามากนะครับเอามีอวตารฝั่งตรงข้ามในสภาพนอนนะครับเราควบคุมมาได้เลยแล้วก็ถ้าการ์ดนี้ถูกทำลายก็จะเอาอวตารที่ถูกทำลายนั้นขึ้นมือนะครับดิกกี้ ก็อุบัติเหตุนะครับผม อวตารฝั่งตรงข้ามอัญเชิญก็ทำลายตัวนั้นเลยนะครับผมใส่ไป1ใบ ก็ชาวปัญญาลิงนะครับ patch นี้แล้วแต่ความชอบครับบางคนอาจจะใส่ ใส่อุบัติเหตุ2ใบก็ได้ใส่ไม่ใส่ชาวปัญญาลิงก็ได้นะครับผมแต่ชาวผมติดไว้ใบหนึ่งเพราะว่ายุคนี้ก็คือความสามารถ activate ของอวตารเนี่ยมันค่อนข้างจะเยอะนะครับผม ก็คือชาวปัญญาลิงก็เอาไว้ยกเลิกความสามารถอวตารนะครับผมตัวที่สั่งใช้นะครับติดไว้1ใบ ก็ ขอให้ทั้งตัวมีแต่จุดๆนะครับผมใส่ไว้เพราะว่า เอาไว้ trade นะครับ meta ร้าน <laughs> อวตารก็จะมีพระนารายณ์นะครับผมถ้าเราลบ base เขาเหลือ0ก็คือ trade ไปเลยแต่ถ้าใช้มอลตี้ลดเนี่ยเอาพระนารายณ์ก็จะยังเหลือพลัง4อยู่นะครับผมใส่ไว้1ใบครับ บางคนจะใส่ไม่ใส่ก็ได้ครับแล้วแต่ความถนัดเพราะว่าบางคนอาจจะไปใส่มอลตี้สั่งก็ได้ครับ อย่างมอลตี้ผมก็ใส่2ใบบางคนจะใส่3ใบก็ได้ไปถอดย้ายมีออกนะครับผมเอ้ยไม่ใช่ย้ายมีครับขอให้ทั้งตัวมีนะครับ ก็คือมอร์ตี้ก็คือเมื่อฝั่งตรงข้ามประกาศโจมตีมาจะลด power ฝั่งตรงข้ามครับใบละ2ต่อมือและบนสนามเรานะครับผมอันนี้ก็เป็นตัวสวนนะครับลดพลังฝั่งตรงข้ามเวลาตีฝ่าบอลมานะครับนี่ผมใส่ไป2ใบนะครับ ก็กาสามันใช่นะครับ2ใบ แล้วเรื่องความสามารถ magic นะครับผมใส่ไป2ใบตามใบนี้เลย แล้วก็อย่าให้มีครั้งที่2ใส่ไป2ใบนะครับผมบางคนจะใส่3ก็ได้ครับแล้วแต่ความถนัด ก็ความสามารถก็คือยกเลิกความสามารถ React Magic ฝั่งตรงข้ามนะครับผมแล้วก็การ์ดใบนี้สามารถใช้ได้ไหมเราจะใช้ React Magic ได้นะครับ แล้วก็ เราสามารถใช้ความสามารถใบนี้ได้เทอละครั้งนะครับอย่ามีผมก็ใส่ไว้2ใบนะครับ ก็ซุปชาบูนะครับผม ใบนี้ก็เอาติดไว้เคลียร์พวกตัวใหญ่ๆเหมือนกันนะครับผมความสามารถคือตัวที่สวมใบนี้พลังบวก3แล้วก็ ถ้าอวตารตัวนี้ตีครับ turn หน้าจะไม่ตื่นครับ1 turn ครับจะอิ่มนะครับผมใบนี้ก็เอาไปสวม เอาไว้เคลียร์ตัวใหญ่หรือว่าจะเอาไปแปะจ่ามะนาวหรือว่าไปแปะฮอนเพื่อสามัคคีได้นะครับผมเพราะ turn หน้ามันก็ยังตื่นได้อยู่ดีนะครับ ติดไว้สักใบหนึ่งหรือ2ใบก็ได้ครับแล้วแต่คนถนัดหรือบางคนอาจจะไม่ใส่ก็ได้ครับ ก็ต่อไปเป็นเวสฟิลนะครับเป็นแอสกานะครับผม ก็เอสดีพาซ่าหมู่บ้านพอดีแล้วก็โรงพยาบาลนะครับผม โอเคถามว่าทำไมผมถึงใส่แบบนี้นะครับผม ก็แล้วแต่ความถนัดของคนนะครับก็ อันดับแรกเลยก็เป็นแอสการ์ดนะครับแอสการ์ดก็คือเอามาให้นนทกยิงนั่นเองนะครับผมอีกอย่างมัน gem 4ด้วยแล้วก็ บางทีเราเจอ deck พวกตัวที่มัน cost เบาๆเนี่ย deck ที่มันแห่ๆเนี่ยเราก็ทิ้งมือ1ใบแล้วก็ไปตัดบอร์ดฝั่งตรงข้ามได้ครับเวลาจะโถมตีปิดนะครับใส่ไว้1ใบ ก็หมู่บ้านพอดีนะครับผมด้วยความที่ว่าเราเป็น deck ทิ้ง1ต่อ1อยู่แล้วนะครับผม deck cost 4ทิ้ง4 gem นะครับ เพื่อลงตัวพอดีของเราเนี่ยมันลงตัวพอดีอยู่แล้วเพราะเรา deck cost 4นะครับเกิด deck ฝั่งตรงข้ามมันต้องทิ้งแบบว่าอย่าง deck กระป๋อมเงี้ยครับบางทีต้องทิ้ง4 gem อย่างเงี้ยเพื่อลงทีดีมีวัดเงี้ยเขาก็จะแบบเสียเวลาในการ pull board และก็ต้องไปทิ้งให้มันพอดีอีกนะครับ ก็แล้วแต่ความถนัดครับแต่ว่าผมชอบใบนี้มากเป็นการส่วนตัวเลยนะครับ โอเคใส่ไว้1ใบแล้วก็ต่อไปเป็นโรงพยาบาลนะครับผมโรงพยาบาลไม่มีอะไรมากครับมันบอกว่า turn ละครั้งนะครับทิ้ง1ใบนะครับเลือกอวตารแต่ลบคอร์สไม่เกิน3ขึ้นมือ1ใบนะครับผมแล้วก็ถ้าเราขึ้นจากความสามารถเนี้ยการเป็นนั้นจะไม่สามารถถูกใช้งานได้แล้วชื่อนะครับผมก็เอามา re gem นั่นเองนะครับผมใบนี้ นะครับ ถือว่าใช้ได้อยู่แล้วแต่คนความชอบครับ ต่อไปใบสุดท้ายก็เป็น SD Plaza ครับใบนี้เก่งมากๆครับ ถึงโดนเหลือหนึ่งครับบอกว่า turn ละครั้งเลือกปฏิบัติครับทิ้งมือหนึ่งใบสอดแนมสามใบเลือกอวตารลงในโซน magic ครับแล้วก็ turn ต่อไปก็คือ ไม่ใช่ turn ต่อไปครับเทคต่อไปก็คือบอกว่าเลือกอวตารนะครับในโซน magic zone ของเราอัญเชิญลงมาในสภาพตื่นนะครับผมก็เป็น deck ที่เอาไว้ลงตัวพวก cost สี่นะครับไม่ต้องทิ้ง gem ถ้าเราเปิดเจอแล้วก็ เอาลงmagic zone แล้วก็ดึงเครื่องอวตารโซนฟรีได้เลยนะครับถ้าเราเปิดเจอทศกัณฐ์หรือเจอกุมภกันเนี่ยก็ลงได้ฟรีเลยมันค่อนข้างที่จะคุ้มมากค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยนะครับเอาตัวใหญ่ๆลงมานะครับ แล้วก็ข้อที่2เลยคือ เขาสามารถเล่นคู่กับพี่หน่วงได้นะครับผมเพราะพี่หน่วงเนี่ยดึงเอามาเข้าโซน magic แล้วเราใช้อัลพาซ่าเนี่ยดึงตัวที่เราขโมยไปก็ได้นะครับผม หรือว่าเอา combo กับสวินนี่ก็ได้เหมือนกันนะครับผมสวินนี่แล้วแต่คนจะใส่1สัก2ใบก็ได้ครับถ้าเกิดจีเนียนะครับผมก็ดึงมาได้นะครับตัวที่เราขโมยดึงมาได้หมดเลย ถือว่าเป็นการที่ใช้ได้นะครับผมดีแล้วที่แบนลิสโดนเหลือหนึ่งครับ โอเคหลักๆ deck ก็จะประมาณนี้ครับ ride card ก็ไม่มีอะไรครับก็ใส่ ride card จั่วไป3ใบนะครับปุ๋ยนายฮอนแล้วก็ ผมใส่มิมมี่นะครับไม่นะมิมี่จังนะครับผมเปิด5หาอวตารขึ้นมือที่เหลือไว้ล่างกองแล้วก็ไม่นะอูนะครับเก็บ normal magic จากนรกขึ้นมือนะครับผม จะไปใส่ รัฐทุยก็ได้ครับแล้วแต่ความถนัดแต่ว่าหลักๆผมเอาจั่วดีกว่าเพราะว่าจั่วเอาหา gem นะครับทิ้ง1ต่อ1 1ต่อ1 1ต่อ1 1ต่อ1มันจะค่อนข้างที่จะเร็วกว่านะครับผมโอเคครับหลักๆ deck All Star cost สี่ก็ประมาณนี้ครับ list ที่ผมจะ คิดเห็นยังไงคอมเมนต์ในช่องได้นะครับผม วันนี้ขอบคุณครับ